29 เมษายน 2568
ขอบพระคุณด้วยครับผมจะไปสัตว์ในชุดแรกกันเลยนะครับผมนะ นำมาเปิดฟอร์สัตว์ในชุดแรกกันฮะขอบพระคุณสัตว์คุณแม่ครับผมที่นั่งเต้นด้วยนะฮะ
โอ้นั่งเต้นด้วยเหรอพี่
ยืนเต้นแล้วมันไม่ไหวต้องนั่งเต้นนะคุณแม่เนาะ
<laughs> ขาแข้งก็ไม่ค่อยจะดีนะคุณแม่เนาะ
นะ ไม่เป็นไรหรอกแม่แต่พอเต้นคืนนี้ปุ๊บเดี๋ยวพรุ่งนี้วิ่งได้เลยนะบอกตรง
โอ้โห ขอให้เป็นอย่างนั้นเนาะพี่เนาะแม็ก
นะ ครับผม อ๋อเดี๋ยวเอาแม่ไปเก็บก่อนอย่าเพิ่งเอาไปเก็บดิให้คุณแม่เขาเต้นให้เต็มที่ก่อน
เอ้า ครับผม
นะครับนะก็พูดว่ากันไปก็ทำเยอะๆกันไปนะฮะทางด้านของพี่น้อง
อ่า
นะชาวบางเก่าทุกท่านนะครับผม
ครับผม
ก็สนุกสนานกันไปเป็นรอบๆนะ
เป็นรอบๆไปเนาะพี่เนาะ
นะเราจะเริ่มกันตั้งแต่จังหวะช้าๆไปหาไว
ครับผม
นะเพื่อที่จะแบบว่าเขาบอกว่าต้องมีออเดิร์ฟใช่ไหมออเดิร์ฟก็ต้องมีของแบบเผ็ดๆร้อนๆค่อยๆลำเลียงกันไปนะฮะ
มีออเดิร์ฟ ถูกต้องครับผม
แม่โอ้โหนี่นะครับผม
นี่
ค่อยๆนั่งนะครับ
ขอบพระคุณเก้าอี้ให้คุณลุงด้วยนะฮะ
ครับผมโอ้โห
<laughs> สุดยอด
ขึ้นลงไม่ไหวไง
ครับผม
นั่งข้างบนนี่แหละนะครับสบายๆกันไปนะฮะสนานกัน
นั่งเด่นซะด้วยเลย
ไม่ไหวแล้วสั่นหน้าไม่ไหวแล้วใครมียาดมยามองอะไรมาให้กูหน่อยดิ
มาส่งให้หน่อยนะ
ยามองเขาบอกกูไม่สนใจกูขอเป็นเหล้าขาวได้ไหม
โอ้ ดีเลยดีเลยครับ
นะครับ พอดีเลยนะ
อ่ะกับค่ำคืนนี้ในงานอะไรพี่
นี่นะฉลองพระบทใหม่ไง
ฉลองพระบทใหม่
เมื่อคืนเขาก็มีดนตรีกันไปแล้วนะฮะในช่วงของเขาบอกว่าวันศุกร์ดิบไง
วันศุกร์ดิบมันคืออะไรพี่
อ้าว ครับผม ก็เหมือนวันแบบเตรียมงานวันแบบ ไอเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าเรารู้ว่าวันนี้ฉลองพระบทใหม่
ครับผม
เมื่อวานยังเป็นนาคนะฮะก็ให้แขกผู้มีเกียรติมารับประทานอาหารเป็น เกียรติกับทางคณะท่านภาพค่ำคืนนี้ก็จัดให้เป็นฉลองพระบทใหม่ก็ให้ทางด้านของแขกผู้มีเกียรติทางด้านของคนเลี้ยงแขกมั่งพ่อครัวแม่ครัวได้มาสุขสันต์กันไง
ครับผม
นะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงต่อไปก็สนุกสนานกันต่อจัดกันต่อครับผมนะฮะ
ครับพี่
อ่ะช่วงนี้ในจังหวะ
บีกินครับ
โอ้โหช้าๆก่อนเลยนะครับผมนะอ้าวไปกันต่อเลยครับผมนะสัตว์ท่านของพี่น้องทุกท่านครับ สุนันได้เลยบนเวทีเนาะ
กับบทเพลงของอาจารย์ไวยพจน์เพชรสุพรรณ
กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
รัก
ที่
ที่หนึ่ง
โอ้โหคิดว่าที่เท่าไหร่
ให้ที่หนึ่งเลย
โอ้โห ว่าไปว่าไป
เรียนเชิญนะครับคุณพ่อคุณแม่นะฮะมาร่วมสนุกกับพวกเราได้เลยนะครับผม คนอะไรสวยตลอดปี ถึงมีลูกสี่เธอนั้นก็